เฮ้ยสั่งมันนะครับโอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม ARK Survival Online อีกครั้งกันเช่นเคยนะครับผมโอ้ EP ที่เท่าไหร่วะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปจับตะขาบกันดีกว่านะครับขั้นตอนการจับตะขาบก็ง่ายๆนะครับ ก็จับ เนื้อเน่ายัดเข้าปากมันไว้ทุกคนจับมันยัดแม่งยัดเข้าปาก <laughs> ย้อนเล่นนะครับผม โอเคเดี๋ยวทำการ ก่อนจะไปจับเจ้า อะไรวะตะขาบ <laughs> ก่อนไปจับเจ้าตะขาบนั้นเราก็ต้องเตรียมยาที่ชื่อว่าอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกว่ายากันแมลง <laughs> โอเคเหมือนผมจะขาดแครอท อ้วเอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กิน โอเค ในตัวของตัวนี้มีเปล่าวะ ไม่มี ฟาร์มแครอทแป๊บเลือดขึ้นนะครับจะได้เปล่า โอ้โห ฟาร์มได้มาแล้ว21อันนะครับโอเค เดี๋ยวบ้าง ได้อะไรไหม ได้แต่ไฟเบอร์โอ้โห แครอทเฮ้ยแครอท แครอทแครอทอยู่ไหน โอเคช่างมัน โอเคได้21ได้21อันก็21ละกัน ไป โอเคครับผมเดี๋ยวคราวนี้เราก็จะทำการไปทำเจ้ายากันแมลงเลยดีกว่านะครับส่วนยากันแมลงก็ใช้นี่นะครับผม ขนสัตว์6อันแล้วก็ narcotic 2แล้วก็อะไรเนี่ย เลมอน ช่าง เลมอน <laughs> ใช่เหรอวะ ผมเรียกว่าเลมอนแล้วกันนะเลมอนแล้วก็แครอท ของเรา ประมาณ6อัน ต่อเซน ให้4อันต่อเซน โอเคทำการ craft มาเลยนะครับเราเตรียมของอะไรเสร็จแล้วก็เอาเจ้าน้องหมาซีโร่ของเราทำการเดินทางกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวตัดภาพไปที่หน้าถ้ำกันเลยดีครับหน้า โอเคทุกคนสุดก็ แมงป่องมาใน <laughs> โอเคทุกคนในจุดก็แบบ มาถึงถ้ำกันแล้วนะครับทุกคน ถ้ำอะไรไม่รู้ชื่อไม่รู้ชื่อมัน โอเคเข้าไปเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับเลยนี่นะถ้ำก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ นี่นะครับประมาณนี้ ถ้ำก็จะอยู่ระหว่างตรงกลางระหว่างภูเขา3ลูกนี่เห็นปะ1 2 3จะเหมือน3ผมว่าไม่เหมือนสามเหลี่ยมว่ะ <laughs> แม่ อย่าให้รู้นะมีคนคิดลึกเกอะ เว้ยอย่าให้รู้นะอย่าให้รู้ โอเคทุกคนเดี๋ยวทำการกินยา แป๊บเหมือนจะต้องเอายานี่ให้หมากินดีกว่า ฉีดสเปรย์ใส่หมาดูก่อนนะ ฉีดสเปรย์ใส่หมาก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเอากล้องส่องทางไกลขึ้นมา มืดหรือยังวะเนี่ยถ้ามืดที่ผมไม่อยากไปเจอไอ้นั่นอะ โอ้ กล่องเอนเทโรเพิร์ด โพสไม่ใช่เพิร์ด เดี๋ยวนะเหมือนจะเจอเวล100หรอ น่าจะไหวอยู่ละอ่ะ กล่องอะไรวะเนี่ย แอปเปิลเพิร์ดของเมกาโลดอนนะ มา เอ้ยนี่ โอ้โหเวล100ก็มา มาดิครับมาดิครับ โอเค นั่นไงบอกแล้ว มันชื่อว่าอะไรวะนะเห็นแต่หาง เอาหางไปอยู่ไหนวะ เนี่ย โอ้แมงมุม ขยุ่มหลังคา เหมือนจะมืดแล้วฮะตอนนี้ใช่เวลา5 ทุ่มแม่ไอ้บ้ากูว่าอยู่ทำไมมันถึงตื่น เทโรเซราทอป เลือดเท่าไหร่วะนะ โอ้เลือด4,000เหรอ ขอยิงตูดหน่อยแล้วกัน บัตรลดเลือด ลดเลือดก่อนนี่ขอลดเลือดก่อนขอฆ่าทีมก่อนแล้วกันเพราะว่าผมยังไม่อยาก จับตอนนี้ โอ้ตาแดงก่ำมาเลย นี่โอเค โอ้โอ้ โอ้โอ้โห นี่ อ้าวไปไหนแล้ววะ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับได้หมดครับตอนนี้หมาผมโหด เดี๋ยวทำการอัพนี่มาก่อน พลังการโจมตีแล้วก็ แล้วก็ speed อ่ะเลือดดีกว่า โอเค โอ้ย ไม่เห็นว่ะทุกคน ไม่เห็นตะขาบเลยสักตัว บางครั้งคราวมันจะไม่เห็นเราฮะ โอเคดี นี่ไงเจอแล้วทุกคนตะขาบ เวล15ปล่อยไปก่อน โอ้โอ้น้องตื่นน้องตื่น เดี๋ยวตัวนี้มันสะท้อน damage ได้ก็เลยไม่อยากตีมันเท่าไหร่ เดี๋ยวรอให้มันหายโกรธก่อน โอ้โอ้แสงมันแยงตา ไปแล้วครับ เหมือนจะเวล15กับเวล20อยู่ด้วยกัน งูกับแมงป่อง ใช่ตะขาบปะนะโอเค น่าจะใช่ ฆ่าตัวนี้ก่อนกับงู ใช่ตะขาบไหม ใช่เลยทุกคนแต่เป็นเวล5ป่ะ โอเคโดดข้ามหัวมาแบบนี้เลย ไม่เห็นเว้ย โอ้ย ต้องฆ่าทีม ตะขาบผม แม่งไปอยู่ส่วนไหนของโลกวะ อ๋อ โอเคเดี๋ยวลงไปเอา artifact เอา airdrop ก่อน เอาของจากใน artifact ก่อนสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาทำการ reset โอ้ได้กางเกง อะไรวะ โอเค เดี๋ยวไปเอา artifact ตัวนั้นดีกว่า ถ้ำนี้มันให้ของอะไรบ้างวะ ในเมื่อมาถึง artifact ก็ อะไรวะ โอ้ย หมาผมอยู่ไหนวะ โอ้โห ดำน้ำหาหมาแป๊บ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ โอเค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 ตั้งหลักแป๊บ โอ้โหตะขาบมันอยู่นี่ได้ไง โอ้โหโอ้โห อืมอืม นี่มาดิครับมาดิครับ นางป้องจะมาตีพ่อลูก โอ้ย <laughs> โดดเป็นกบเลยโอ้ เดี๋ยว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  เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด เดี๋ยวทำไมดนตรียังขึ้น โอเค อ๋อ ยังตามมาอีกเหรอเนี่ย โอ้ โอ้ย โอเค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  ตอนนี้เวล10โอ้หมาผมตายแน่เลย โอเค กูเข้ามาทำอะไรตรงนี้ โอ้โหโอ้โอ้ขอโทษโอ้โอ้ จะได้แล้วไปหาที่ตั้งหลักแป๊บ นี่กูวิ่งกลับมาที่เดิมทำไมเนี่ย โอเค ตรงนี้ปลอดภัย ไร้พิษภัยโอเคเดี๋ยวการฉีดสเปรย์ใส่น้องหมาแป๊บ โอ้ย เกือบแตก โอ้โหเลือดเหลือ800เลย โอ้ย โอเคเดี๋ยวรีถ้ำแป๊บอย่างเดี๋ยวที่สุดก็ออกแต่ทำได้สักทีทุกคน เมื่อเจอแต่วิวแบบอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวทำการออกเข้าใหม่ ตะขาบเจอนะแต่ เจอแต่ตัวเปรี้ยวแบบน้อยมากเลย เอาซิดหายแล้ว เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมลงไปคนเดียวก็ได้ มันยานั่นมันหมด เนาะทุกคน โอเคลงไปคนเดียวก็ได้ ไป เปิดแข็งแกร่งอ่ะน้อง โอเค เราจะไปด้านซ้ายซ้ายซ้ายมือตลอด โอเคทางตัน ตะขาบตัวนั้นเวลเท่าไหร่85โอเค เจอใช้ได้โอเค เราทำการยัดยาคูณ10ไปเลยนะครับผมทุกคน ให้ตรงหัวมันเท่านั้นนะอย่าไปให้ตรงตูดมาเลยทุกคนไม่ได้นะ โอเค แล้วก็ยัด ไปโอเคทุกคน รีทีเดียวเจอเลยเว้ย เมื่อกี้แบบโอ้โหแบบเสี่ยงตายมาก เกือบหมาผม เกือบตายซีโร่เกือบตายเลยโอ้โห ตัวนี้สิใจแอนแล้วกัน <laughs> ได้เซละใจแอนมานี่เลยใจแอน ไม่ดีกว่า เฟลเฟลไม่ใช่ไม่เอาไม่เอา ตะขาบในภาษาญี่ปุ่น เอานี่ดีกว่าเนี่ย <laughs> โอเคทุกคนระหว่างรอก็รอมันหิวเนาะ ระหว่างเราก็รอไปเรื่อยๆ โอเครอไปเรื่อยๆนะครับรอมันหิว
One eternity later.
ตอนไหนวะจะหิววะทุกคนเอ้ยหิวแล้วโอเค จับได้เป็นที่เรียบร้อย โอเคเราขอดูค่า status เองหน่อยสิ เต็มหน้ามาที่500ถือว่าโอเคอยู่ Damage โอ้โห โอเคเดี๋ยวทำการใส่ที่ขี่น้องไปเลยดีกว่านะครับทุกคน ไป้าย เดี๋ยวลองไปสำรวจ เดี๋ยวเราไปสำรวจ ในถ้ำก่อนว่าเผื่อมีเพื่อนน้องที่เวลเยอะกว่านี้ อันนี้เวล5หมายถึงไททันโอโบอาตัวนี้เวล20เอาข้ามไม่ได้ หลบหน่อยครับ ไอ้นี่ ขวางทางควรจะเดินน้อง หลบไปไอ้น้อง <laughs> ความสามารถสัตว์ในถ้ำคือมันไม่มีสัตว์ตัวไหนมองเห็น เรานะเราตีแบบฟรีๆอะแบบเราล่องหนอะ แบบนี้ก็เก็บเวลฟรีเลยดิ อ้อยอ้อยติดอะไรละ ขอทดสอบดีดิท่าพ่นพิษของน้อง เล็งดีๆ ฟิว ฟิว นี่ <laughs> ท่าพ่นพิษของน้องคือท่าไอเลื่อนขึ้นนะทุกคน นี่กัดเลย นี่ นี่เอา โน่นโน่นไปตีตัวโน่น นี่ <laughs> ตายไปซะ โอเคทุกคนเดี๋ยวออกไปด้านนอกกันเลยดีกว่า ไม่อยากอยู่แล้วอยากหยีแมลงเยอะจะเป่ง โอเค อ้อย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 ติดอะไรวะเนี่ย ไต่เลย ไป ลบ เห็นไหมทุกคนมันมีการแบบสะท้อน damage ด้วยอะ ไอตัวเสียเนี่ยโกงชิดเป่ง กล่องเอเทโรเพิร์ด ไป นี่ และนี่คือความสามารถอีกความสามารถหนึ่งของน้องคือ เมื่อเราโจมตี น้องเราจะโดน damage ด้วยนะเหมือนเราแบบใส่เกราะสะท้อนอะ ของ ROV อะทุกคน เข้าใจไหม เออ ช้าจังเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคครับผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคุณดูที่ ดูคลิปกันจนจบนะครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด ไลค์ใส่ให้ผมด้วยครับผมไปละครับผม see you again ครับพบกัน EP หน้าครับผม